ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ก็มีโอกาส ได้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามจะเป็น แกะสลักเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวยงามค่ะ ค่ะ ฝัก จะเอาไปรัดหวายใหม่นะคะ ค่ะ แต่ทุกอย่างก็เก่า ธรรมชาตินะคะ ค่ะ ขนาดเก้านิ้วรวมด้ามฝักนะคะ เฉพาะใบห้านิ้วค่ะ สวยงามมากค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ด้ามจะแกะสลักเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะสวยงามค่ะ ค่ะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ เหล็กก็เก่านะคะ สวยมากค่ะ ลายน่องสิงนะคะ ค่ะ ด้ามและกัน แน่นค่ะ ไม่มีสั่นคลอนเลยนะคะ ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะคุณลูกค้า ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ท่านไหนที่มองหามีดเก่าๆนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด นะคะ ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ